หนีห่าวเป็นคำเหยียดเอาพูดเพิ่งจบมาอีกแล้ว จุดประเด็นให้กูอีกแล้ว <laughs> ก็บอกว่ามันอยู่ที่เจตนาอย่างฝรั่งคนนั้นที่เรียกน้องทรายว่าหนีห่าวตอนนั้นนะ moment นั้นไม่ควรจะใช้ประเด็นนั้นเนี่ยประเด็นตอนที่เขาอยู่ในความรับผิดชอบในหน้าที่การงานเนี่ย คุณกำลังจะผ่าน immigration เนี่ยหรือว่าตรวจคนเข้าเมืองคุณกล้าไหมล่ะ คุณกล้าไหมล่ะ เวลาเขาตรวจคนเข้าเมืองที่คุณผ่านกำลังจะผ่านเข้าประเทศเขาอะแล้วคุณยื่นพาสปอร์ตให้เขาแล้วคุณไปเกรียนใส่เขาอะหรือว่าเขาผิวสีคุณก็ไปทักเอ้ยทำไม you so black อะไรอย่างเงี้ยกล้าไหมล่ะ กล้าไหม ถามว่าตอนมึงเข้าตมประเทศกูมึงกล้าพูดไหมล่ะว่าหนีห่าวอะ <laughs> ถ้าบอกว่ากล้าอ่ะโอเค งานนี้ผมอภัย แต่ถ้ามันพูดในขณะที่เขากำลังใช้อำนาจของเขาอยู่ในการควบคุมดูแลคุณอยู่ แล้วคุณไปพูดคำนี้สวน แสดงว่าเจตนาคุณท้าทายเขาไงเขามองทรายว่าเป็นคนจีนหรือเปล่า คือถึงจะมองว่าเป็นคนจีนก็ไม่ควรพูดหนีห่าวในตอนที่หลังจากเขาตำหนิว่ามึงควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร ขนาดเขาบอกว่ามึงควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเสร็จปุ๊บมึงมาทักเขาว่าหนีห่าวตอนนี้มันใช่เวลาไหมล่ะไอ้นี่มันคือมึงท้าทายเขาในเวลา คือเนี่ยไม่รู้กาละเทศะของแท้ไงถ้าเขากินเงินเดือนเขาต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง คือไม่งั้นเขาจะโดนไล่ออกเขาจะไม่กล้า แต่ด้วยความที่น้องคนนี้ เขาไม่ได้มีปัญหาทางการเงินทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ เพราะฉะนั้นมึงเหยียดกู มึงท้าทายกู มึงอย่าท้าทายระบบ มึงท้าทายระบบ กูก็จะเล่นกับมึงสักทีหนึ่งบอกว่าถ้ามึงจะมาพูดหนีห่าวกับคนไทยใน moment เนี้ยเขาเป็นข้าราชการ เขาเป็นข้าราชการคนจีนเหรอ คือก่อนหน้าเหตุการณ์เนี้ยคือน้องคนนี้ไปตักเตือนฝรั่งคนนี้ว่าห้ามทำ1 2 3 4และเขาก็บอกด้วยว่าเขาเป็นใครในสถานะอะไรนะ เสร็จแล้วไอ้ฝรั่งคนนี้มาพูดว่าหนีห่าวตอนนี้มันใช่ไหม มันใช่ไหม มึงมีเจ้าหน้าที่ไทยมาพูดกับมึงว่ามึงควรทำอันนี้ไม่ควรทำอันนั้น ตอนนั้นตอนนี้หลังจากเหตุการณ์นี้มึงถึงมาทักเขาว่าหนีห่าว มันจบแล้ว มันจบแล้ว <laughs> มันจบประเด็นเลย เดินทางไปสิงคโปร์ฮ่องกง มาเลนะ มีคนจีนหมดนะ เวลาไปเจอ immigration นะ พูดดัง ๆ เลยว่าหนีห่าว ดูซิว่ามันจะจ๊อบผ่านหรือมันจะจ๊อบกลับ ยิ่งญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นนี่คือคุณมาหนีห่าวเขานี่ไม่ได้เลยนะ เกาหลีอย่างเงี้ยไปดิไปเจอตมเกาหลีอะเข้าไปปุ๊บไปเสียบแล้วก็เฮ้ยหน้ามึงเหมือนคนจีนเลยหนีห่าวเอาดิตม immigration ของเกาหลีอะเอาลองดูดิ แต่ผมอยากจะดูเหมือนกัน ผมจะถ่ายคลิปไว้เลยว่าเฮ้ยคนคนนี้ผ่านไปได้ แล้วก็บอกว่าไม่ผมไม่ได้ผิด ผมก็คิดว่าคุณเป็นคนจีนเนี่ย มันใช้ไม่ได้ไง ใช่ มันคือกาลเทศะนี่มันคือกาลเทศะ เกาหลีไม่ทำอะไรมันยังไม่ให้ผ่าน <laughs>